านีตรงนี้
สักเคกามิ ตารุเปกิริสิกรตติตันตริเค วิมา นี ติเป ระเทจักขามิตารุวนาขหานิเคหาวังทุมิเค เต ภูมาจยันตุเทวาจราตราวิสเมยัคขกันทัพ ปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาธาวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกโรอายัมปทันตาธัมมสวนกโรอายัมปทันตาธัมมสวนกโร อายัมปทัน ตา สาธุสาธุเหล่าถวยเทพเทวดาโต ทั้งหลาย เราถวยเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่บนสวงสวรรค์เหล่าเทพเทวดาเจ้าที่อยู่ตามภาคพื้นดินอยู่ตามภูผาป่าไม้ ตามห้วยหนองคลองบึง อยู่ตามทงอยู่ตามท่าตามไม้ตามนาตามเรือนตามศาลตามบ้านแห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเป็นเขา ผู้ล่วงงานเก่าแก่เงาเป็นประธานวันนี้ถือว่า สันวันนี้ตรงกับวันที่ 8ตรงกับวันที่ 6 เมษายนพุทธศักราช 2567 ซึ่งก็มีท่านพระครูธรรมธรสมพลปัญญาพระโรเจ้าอาวาสวัดป่าประชาสามัคคีขอพี่น้อง ชาวบ้านคุณอา บ้านโคปอ พร้อมใจกันจัดงานประจำปีพเวท มหาชาติฉะนั้นผู้ข้าพเจ้าจึงได้ บอกกล่าวเราแจ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงข้างต้นแล้วนั้นน้อมเสด็จลงมายังสถานที่ พิธีการอัญเชิญผะเหวดเข้าสู่เมืองอนุโมทนาอำนวยอวยใจให้ทุกท่านทุกคนให้ สำเร็จผลเจริญด้วยอายุวนะสุขะพละพลังเจริญด้วย เกียรติยศปรากฏด้วยเกียรติคุณสมบูรณ์พูนผล กับทุกท่านทุกคนตลอดกาลนาน เทอ
พระเวสสันดรชาดก เป็นนิทานกฎศาสตร์ บันสุดท้ายตอนสิได้มาเกิด เป็นพระพุทธเจ้าเองชื่อว่าเวสสันดร บัดนี้ย้อนเก่าเรื่องถึงเมืองใหญ่กรุงศรีพี พญาบรมศรีสนไส้นางปองเป็นเข่า มีมเหสีเหงาพุทธดีนั้นเป็นแม่ มีเวสสันดรเทียงแท่ลูกไส้นั่นผู้เดียว มีเมียแก้วชื่อว่านางมัทีทั้งกันหาสารีคู่กันนอนพร้อม สองก็นอนเฮียงข้างมาที่นางผู้เป็นแม่ ยามเมื่อเมื่อยบอกหน่อยห้ามพื้นนวงหนาว นางขั้นหลับกับว่ามีสังตุ่มมีแต่อาพรผ่าพื้นเดียวมาตุ่มห่มมีแต่ผ่าดอกแก้วเคียนเก่าเรานอนพี่น้องเอ๋ย อภเวสสันดรท่านสั่งหน้าเค้นโตประเสริฐรู้เลินลำท่านสั่งมิงเมืองกับเครื่องคำแข่นฝูงส้นสับซออันวรสและมาที่ท่านให้แก่เถาพาม ตามก่อนเกี่ยวมีมาติดต่อวันนาประเวศเขาฟ้าใหม่สีสางบวชสมพี่น้องเอ๋ย นับตั้งแต่พระเวสสันดรซาดก ได้ท่านสั่งปัจจนเคนให้แก่พามบุญไปแล้วนั้น ชาวบ้านชาวเมืองกษับซอ พญาบรมศรีสนชัยว่า พระเวสสันดรนี่เป็นคนบ่ดับบ่ดีเป็นคนกะลีบ้านเป็นคนกะลีเมืองให้ขับพระเวสสันดรซาดกออกจากนครกรุงศรีพีให้นั่งมาที่นี่ อยู่กับปู่กับย่า ว่าจังไดนั่งมาที่เจ้า ให้เจ้าอยู่กับปู่กับย่าหรือให้พระเวสหนีเข้าป่าไปผู้เดียวมันนั่งมาที่สิว่าจังได
โอ้ยจะสิว่าจังไดเนาะ ตั้งแต่ตอนนั้นพากันไล่ว่าเฮาเป็นคนอัปปี กะลีบ้านกะลีเมือง ไล่มาแล้วยังสิมาถามอีกคือสิบ่กลับดอกอยู่เขาคีรีวงกตนี่ล่ะ
นางมาที่ เสด็จผัวจังไดนางบางที่ก็สิทธิต่อยหอยตามไปนั่งวัดสันโถนางมาที่ หรือว่าจังไดนางมาที่ นางมาที่อายุกับปู่กับย่าเนาะหล่าเนาะ ว่าจังไดนางมาที่คือเป็น MC
อยู่กับปู่กับย่า
นางมาที่นี่บ่อยู่ ว่าแล้วนั้นได้ พระเวสสันดรสาดก ได้เตรียมราชรถ พร้อมนั่งมาที่พร้อมทั้งสาลีมุ่งหน้า ไปสู่เขาคีรีวงกต ซึ่งไปใน นำทางไปขณะนั้นก็ได้มีพราหมณ์108มาขอเอาราชรถ ของพระเวสสันดรพร้อมนางมาที่ แล้วก็มุ่งหน้าเขาไปสู่เขาคีรีวงกต คันไปอยู่ได้9 เดือน 15 มื้อแล้วนั้น บัดนี้ชาวเมืองฮอนสีที่นักเลเกิดอุบัติแห่งแรงฝนฝ่าบลงโล่งปวดไฟฝ่าฝูงงูเสนา เขาก็พากันมาเฮแหนพระองค์บาลบัดนี้สิอัญเชิญพระเวสสันดรซาดกให้กลับคืนขึ้นสู่นคร พระเวสสิว่าจังไดพระเวสล่องว่ามึง
นะโมตัสสะแก้ว สามประการเป็นที่พึ่ง ปันเต วะ หมายดอกเพิ่งเจ้าคุณแก้วว่าในสาม นะ กีสาคงเกตเก้าต่างดอกมาลงจากมือสิบเดียวกะยังดังดอกเทียนเสียง ยอมขายยอม ไปดังเทียนละกาตามไต อันว่าตนโตคางให้เป็นพังขันดวงดอกให้เป็นดัง น้ำมันไตข้าวนาให้ แน่ทอนละอาจารย์เจ้าผู้อาจารย์และนักปาน โอ้ยจำชื่อไว้เมื่อนาได้สั่งสอนส่งวงศาพร้อม เสนาขันน้อยใหญ่พงโมสาวขันเผาพร้อมทำไมอยู่ สม ขอให้มีใจตั้งฟังเอาได้จำชื่อยกมือแผ่ใส่เก่า หูเจ้าให้ฟัง ใจคิดต่อตั้งยาสหำทานิ่งเทียงกายาเบียนเบียนไหลดอกใส่ใส่กันหำหน่อย อย่าได้นั้นเรื่องการสมควรผู้ไก่อันไม่รู้อันวันกลาง อันไก่คอง นะสิโอ อันสันทนาพระคุณ
ตีของกันมา
โอ้ย เดิมบัดนี้ผู้ฟังเอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
หันมาหันตั้งบทบันเบสสันดอนสีตานกาวจากไขโอตาตานจาตอพระบิดาผู้เพิ่นมาเชิญองค์กลับตู่ขึ้นเมื่อบ้านสิจาตานว่าจังไหนผู้ฟังเอ้ยว่าจังไหนขอพระองค์พระกันมาจังไหนหลายคักกระดอกกระเดียแต่สิมาไล่เฮาหนีสนิทสนิทพระองค์
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล บัดนี้เศร้ามาฮอดสีพี่นเทศแล้วพระองค์เอ่ยเกิดอุบัติเหตุแรงผลผ่าบลงลงวาสิอามาอัญเชิญ
อ้าวฝนแรงกับเฮาเสียไปจังไหนล่ะพระองค์
พระเวสสันดรสาดกนี่ขึ้นสู่ห้องนครกวง เกาหลังเสร็จแล้วพระองค์ว่าจังได
สิมาให้เฮาขึ้น
ว่าจังไดนางมาที่ นางมาที่ นางมาที่จ๋านางไก่
ถามนั่งมาชี่ดู มาชี่สิขึ้นไปกีฬามาชี่นางน้องพี
นางมาที่ แม่จะพ่นสุดแสข้างกระแตปากบ่ลันสันบ่มาที่
สิขับขึ้นสีพี
แม่จะพ่นสุดสั่งข้างกระด่างปากบ่เป็นบ่มาที่ว่าจะไหนสิบ่กลับหรือว่ามาที่บ่กลับบ่
กันสิกลับข้าวโค้งขึ้นสู่สีพี่กะกลับได้มาที่เด้อว่าจังไรนะมาที
ไป่ใส่ ว่าจะไหนมาที่ มาที่ ว่าจะไหน โศกเศร้าคือเต่าบ่มีทางแต่น้องมาที่เอ้ย อภเวทว่าจะไหนสิบ่กลับฉันบอกพระเวทบ่กลับ
โอ้ยพระองค์เอ้ยเฮามันคนดอกไฟหาย นอชาติชั่วอับปีเจ้าสีปีประกันสัง ตัวมังกันเบิดทวน ต่างกะลวนเดินดาวาจังไหน โอ้ยมีอายังกาพอทานจนเมื่อเกียง จนว่าผ้ากังแห่งบ่มีเงินสี่คังไทยพระเวทคนดอกไทยให้ โอ้ยพระเวทคนดอกไทยให้ สิเอาไว้เฮ็ดอีหยัง แม่นบ่ล่ะพระองค์แต่ก่อนว่าจังสี่แม่นบ่ ว่าพระเวทเป็นคนถอยให้ขับไล่หนีเมือง
พระเวสสันดร พระเวสสันดร เพิ่นว่ากลับไปเมื่อถอกกลับไปเลี้ยงสั่งเถ่าขายง่ายได้กินคาได้พระเวทคันไม่เลี้ยงสน่อยตายจ่อยคาบ่ยั่งได้พระเวท
โอ้ยผู้ใดพาวาเลี้ยงสร้างเท่าไทยง่าได้กินกาเลี้ยงสร้างน้อยขายต่อยกาบ่มีมันบ่แม่นดอก
มันบ่เป็นจังซั่นพระองค์เจ้าอยู่ผู้เดียวในปูปลาเขาน้ำน้ำไผ่คันเจ้าบ่เมื่อคันเจ้าเมื่อข่อยก็จะนำมาที่เมื่อเด้อพระเวทเด้อไปอ้ยู่
โอ ยเจ้าว่าพระเวทเป็นคนดอกไฟให้เสียไว้เฮ็ดอีหยัง มูโตสั่งเฮา กันสั่ง กะยังนำขันมาไล่สร้างนาเข็นโตบักใหญ่เกิดความเมากันแต่แทง กะยังได้ว่าไรนี้ นะ เจ้าว่าเฮาเป็นคนอับปีจังไงมาทั้งนี้เจ้าสีปีสั่งแล้วกะยังมาตามไล่กลับขึ้นไปดี ดอกไฟป่ากลับขึ้นไปเดือไฟป่ามาเสนาน้อยข่อยบ่เมื่อข่อยบ่เมื่อ นาโอ้ยข่อยนั่นเบื่อหมู่เจ้าสีเนาข้างอยู่ดง อยู่ข้างพงดอกไผ่นากะมอนดีดอกบ่มีงอน นอนกับเสือกับหมูสร้างก็มาตีล้วน หอปังกะบ่เอาดอกพ่อแม่เอ้ยสองกุมารดอกมันหน่อยคนคอยบ้านกะวันเดียว คอยกานา เนาอยู่พี่เข้าใหญ่คีรีวงกต เขาสีบำเพ็ญโพดบอกพ่อพระอินทร์เพิ่นแฝงไว้ ให้เจ้าขึ้นกลับไปดอกเมื่อบ้าน ให้เจ้าขึ้นดอกเมื่อบ้านคนสีพี่ยานมันคำเบาเอ้ยเพื่องป่าเจ เด้อพอดูกลับไปขึ้นเมื่อบ้านนะพระเจใจดอกคำอยู่รับกาไว้ให้คอย ดอกสี กันกลับไปบ้าน องค์เจ้า สีไล หนีสันละว่าเรา เด้อกลับไปสาพระองค์
ใส่ยังสองไผ่ ขอเปียบดูดังผิวท้องสวงตาดำเนียนโดปังแขนศอกสวยใส่สวง อินมือไว้ใส่ซองเนื้อเปียงอ่อนผิวนวลนวลลางสานาดีพวนผ่านผิวนวล พ่อองค์พ่อนางกลมปิ่นกองแม่นว่านางมาที่บ่ได้เอใส่ยองกับแม่นว่านางมาที่ บ่ได้เอ ไว้ยองตอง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 ยองเสมอสองบาดนี้ นาพลาสาเจ้าเหนือหัวพญาเวทมีเขาเขตฟ้ากว้างเศร้าบ้านกับหัวมาเฮา กับหัวควายความไปเขาทุกหมูหมูและเป็ดไก่ความกินห้ำหน่อยกะบ่ลายแล้วพอกระทุกยากให้ห้ำน้ำพระองค์แสนในน้ำพระองค์อยู่ยังคืนต้นแก่นกับทั้งผลก็แห่งมีค่ากระเป็นเต้าขอให้พระบาทเจ้าคืนเมื่อตุงเจ้าไพพ้น เสินเสินทวนเวสสันดรเจ้าอย่าอยู่ป่าเสินมหาลาชเจ้าโอ้ให้คืนบ้าน แม่นางเดิมพัวพัวพัง โอ้ยโอ้ย โอ้ย พระองค์เจ้า ชาวบ้านว่าจังไหนผมรู้ ฟังจากชาวบ้านก่อน
ละผู้ขาดปาไทย องค์เอกอาทู ขออย่าปวดพาผมแค่คุณให้ผู้ขา ผู้ขาน้อยคนสัว ผู้ขาน้อย คนคือเป่าปัญญา โอปาบาคือควาย แล้วแต่คนสิหนึ่งคือ ถึงสิดึงไปไต ไปเนื้อก็แล้วแต่ คันบ่ไปแท้ๆคันเอาแต่ดอกใส่ละ ขอพระองค์จงตั้ง จิตพบกูรา ของพระ ตุนไพ อาเทียนเก่ากูเรื่องแล้วพะหน่อยเนาะ
จะได้พระเวท
มาซี่สิกลับ มาซี่สิกลับบ่เฮาบ่กลับที่ คณะกลับขึ้นบ้านพิจใจพระเจ้าพอพิจใจชาวบ้านอีกครั้ง สิถือขอว่าไรหนีเฮาบ่ไปดอกเฮาอยู่เขาวงกตนี่เฮาก็มีความสุขละลาพระองค์เอ้ย
พระเวท ผิดเธอหนึ่งอย่าเผาขาพระเวทเอ้ยว่าเธอหนึ่งอย่าเผาตีพอสงสารพอสงสารแม่สงสารข่อยค่ะถ้าศรีทสาได้นำโลก รถสมา มาตามพระเวสสันดรซาโดให้ขึ้นสู่มาคอนพระเวทเจ้าสุปกลับอีดีบอก
บ่เฮาบ่กลับดอกเฮาอยู่เขาวงกตพี่ลา
บอกกลับ ขันเจ้าบอกกลับพระเวทขันพระเวทบอกกลับ อีพ่อใหญ่ พร้อมแม่นางพิจดี กาสิได้นำเอา หาบกระตา ของนางมาพี่ แม่ตัวเตาต้มมันเตาหุงเข่าที่พ่อใหญ่กับเสียวเมื่อพระเวสสุวรรณไหนที่อยู่ผู้เดียวสำหรับพระเวส
เชิญพระองค์ หัวมันก็มีหลายพระองค์วัดกันกิน
พระเวท พระเวท นั่นทีละ พระเวท ขอกินน้ำเลยเด้อพระเวทเด้อ
พระองค์กินแล้วก็กลับเด้อพระองค์เด้อ
ขอกินน้ำเลยเด้อ โอ้ย มันของงาขางนะของงาเถือของงาเกลือเด้อเด้อของไปของกินน้ำเลยพระเวทเด้อ ของกินน้ำเลยเด้อ
เด้อพระองค์เด้อ เชิญพระองค์กินซะ
อนุญาตเด้อพระเวทเด้อ
พระองค์กินเลย
ผมไม่ดีบอกพระเวทไม่ดีบอก
บ่เมื่อ
มาห่อนแท้นะ มาห่อนแท้พระเวท น้ำอยู่ป่าอยู่ดงวันนี้ ไม่ข้านหาบ กระตาหาบเสียงทุกมั่นข่อยกับเสียเมื่อเด้อพระเวทเด้อเจ้าอยู่ผู้เดียวเด้อพระเวทเด้อ เอาไปหมดวันนี้ล่ะผู้ใดสิหาหมากไม่ให้เจ้ากินละพระเวท เด้อพระเวท ข่อยจะเมื่อเด้อนี่เด้อ
เอาเมื่อเลยพระองค์แจกกันกินซะ
ให้เจ้าอยู่ผู้เดียวบ่อยากที่หลอกบอก
พระองค์แจกกันกินซะ บ่ เอาไปแจกกันกินเด้อพระองค์เด้อ
บายบายเด้อพระเวทจะบายบายเด้อพระเวทบายบายอยู่ผู้เดียวเด้อเจ้าเด้ออยู่ผู้เดียวเด้อ ผู้ใดอยากของพระเวสสันดรมากินเด้อพี่น้องเด้อบายบายเด้อพระเวทเด้อบายบายเด้อเอามาทางนี้น้องพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นอยู่ผู้เดียวเด้ออยู่ผู้เดียวเด้อ เอาไปทางนี้เลย ตัวข้าน้อยที่ทำน้ำพระองค์ย่านแต่ทรงความทุกข์อยู่ในไพกว้าง ห่วงสัตว์เสือเสือสางสร้างใหญ่ ยุงและหินสีกินเจ้า อยู่ภาย พระบาไทยสิทนเวทนาสูงผูนขวุกในใจขีดนำพระองค์เจ้า กับทั้งหัวเจ้าโอมสนใสพระเจ้าผู้ฟุสดียาพวงกะมาพร้อมเรียกเสินท่านบ่เห็นแก่หน้าเห็นแก่ตานั้นสองหน่วยเห็นแต่ตามองกล้องสองเบื้องกะบ่เป็น อันว่าผู้ก็เท่าอันว่ายาก็เท่าโอ้ไฟเด้เนาะอาสิตุ่มไฟเฮาเด้ ซึ่งทอนเท้าเมื่อตุ่มเจ้าไพพ้น เชิญพานีมาสถิตห่วงวิสัยยศหอปราสาทเสินมหาราชสาเจ้าผู้ให้คืนบ้านแม่นดังเดิมพัว พระองค์ พระองค์เจ้า
ฮัลโหลสอบ โอ้ยว่าแต่ ว่า มีแต่พวกเจ้า มาบอกว่าดอกมันของขอไปเดียวดอกเดียววันดอกขี้ควาย ส่วนว่านางอามา แม่ของคอยส่วนว่าพ่อของคอยคำเดียวกับบ่เอ้ยตั้งคอยรับปากเจ้า เมื่อแล้วสิไลหนีว่า นะ คันว่าไรแต่นี่ไปที่ไปดีอยู่ดอมเมืองไทย อยู่ในไฟหลวงก็อยู่ดีบ่มีหอนนะหรือว่านางมาที่น้อยมาที่นางสิกาเต้ากับเมื่อน้ำพวกเสนากันหมูเจ้า เจ้าบ้านหมูเจ้ากะเชิญพร คอยน้อม นาง มาที่สิเมื่อกับเมื่อสามัคคีสิบ่เมื่อสิอยู่พวกเขาวงกตปีนี้นะล่ะ
นุดนาลาน้อยอ่อนมาที่ ละจึงได้พาที่ไข่ โตสาเด็จผู้ละที่พร คุ้มค่าน้อยคนสัวฝ่าเรือ ผู้ขับไปดีบอกเอาน้ำพอ น้อย มีแต่วันขอแล้ววันขอ ตั้งหลายเทือ วันขอตั้งหลายเทือ เสด็จปู่ ที่ไรไป มาที่เขาป่าจังไหน พระเวทก็บ่เคยเห็นเพียงเฮ็ดงานการสร้างใด มันเป็นเรื่องของพระเจ้า แม้แต่วันขอแล้ว วันขอตั้งหลายเทือ วันขอตั้งหลายเทือ ปูอันกายจอยตาน้อยตาบ่เดียว มาเมื่อนี้ว่าคิดได้เอาเป็นคืนนี้ เป็นคืนนี้ พาที่ไข่บ่เสือเลย คำเว้า ขอให้ผู้ตามหาจังโต คืนทอนแม่นบ่เหลือ เจ้า ผู้เอ๋ย
เจ้า ได้ฟังพอกาการไข ปานได้มีน้ำตำใจ ยิ้มแทงกะอกเจ้าเจดินพร้อมบ่หลงเขา คนใช้พญาโม พร้อมหนีจากบ้าน อายนาโมปะ นะ ก็เลยเอ่ยปากตามจาต่อองค์สญชัยว่าสมเด็จพระบิดา ให้ข้อยฟังดอกคำเดียว หาวขับข้อยหนีจากเมืองไปอยู่ป่าแล้ว ทรงบอกกินนำว่า ข้อยสิไปอยู่ดอกทางใดเนาะ ข้อยอายไปประชาชน ประชาชีหมู่เจ้าดอกเมืองบ้านเนาะ ก็เลยหนีจากบ้าน ชั่วซ้ำกะลิบ้านเมืองสา แม่นว่าข้อยสิขอวอนให้อยู่ก็บ่ได้ แต่องค์เจ้าก็บ่เหลียว พระองค์เอ้ย มามื้อนี้สิเอิ้นเต้ากลับเมือ แสนสิปานี้จะบ่เชื่อเลยดอกคำเว้า ให้เจ้าเมือสาเจ้ากรุงสญชัยพระเจ้ากู ข้อยนี่คนกันชั่วสา สิเนาค้าง อยู่ป่าเขาสันดอกนา โอ้ พระองค์ เด้อ เมือสาพระเจ้าพ่อ เมือสา เฮาบ่เมือดอก
ใจนึกคิดห่วงเจ้าเมืองใหญ่กรุงศรีพี คันพระเวสสังสิหนีก่อเต้าคืนเมือบ้าน เมืองหลวงกว้างเหมือนพญาสืบต่อ โตนี้เป็นภูเขาครองบ้านกะบ่ไหว อันว่าปู่ก็เฒ่า อันว่าย่าก็เฒ่า ไผเด้น้อ ที่ตุ้มไพเฮาเด้ เชิญตอนเฒ่าเมือตุ้มเจ้าไพพ้นละ เชิญพานี่เมือสถิตห่วงวิสัยยศหัวปราสาท เชิญมหาราชสาเจ้าผู้ให้บ้าน แม่นางเดิมตัวพัน โอ้ พระองค์เจ้า ว่าจังได๋พระเวส มันจะเว้นมันจะคำอะไรพระเวส บ่เมือแท้ๆ